เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าที่แปลงสวยให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ จัดสรรตัวพื้นที่ไว้อย่างดีเลยครับ สวยงามมากเหมาะสำหรับทำบ้านพักตากอากาศครับ พื้นที่1ไร่2งาน สวยตามนี้เลย อยู่บนที่สูงนะครับ บรรยากาศดีวิวสวยงามแน่นอนนะขึ้นบ้านชั้น2แล้ว วิวอลังการแน่นอนครับ บรรยากาศชิลๆด้วย แต่ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมครับอยู่บนที่สูงครับ ไม่มีน้ำขึ้นมาท่วมแน่นอนอาจจะมีไหลผ่านบ้างฝนตกนะแต่ไม่มีท่วมแน่นอนครับ พื้นที่สูง ขุดสระจัดสรรที่ดินไว้เรียบร้อยครับ พร้อมจัดตกแต่งทำบ้านทำรีสอร์ทได้เลย1ไร่2งานนะครับ ถ้าชอบยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย ดูกันเรื่อยๆครับ แปลงนี้เขาใหญ่ครับ เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมา สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูที่ดูบ้านก็สามารถใส่ตรงเข้าไปได้ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ขุดสระถมที่ไว้ให้เรียบร้อยครับ ทำเป็นเนินเป็นสระให้พร้อม ทำเขื่อนกันน้ำให้พร้อม สวยงามมากๆครับ สนใจใส่ตรงเข้าไปได้ ราคาอยู่ที่เริ่มต้นตารางวาละ 12,800 บาทนะครับสำหรับโซนนี้ สวยๆ สนใจใส่ตรงเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ